แจ้งเตือนพี่น้องประชาชน หก ข้อสำคัญห้ามทำสิ่งนี้ในวันเลือกตั้ง ฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดหลักแสน ไปจนถึงการจำคุก นี่ก็เป็นที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการแนะนำพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ทำผิดกฎหมายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีข้อกฎหมายสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง การนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น ซึ่งก็มีกำหนดอยู่ที่ สิบ ปี สอง การนำเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้ว มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่สาม การเรียกการรับหรือว่ายอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนน มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น ซึ่งก็มีกำหนดอยู่ที่ สิบ ปี ข้อที่สี่ จงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือว่าเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสีย หรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสีย เพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น ซึ่งก็มีกำหนดอยู่ที่ สิบ ปี ข้อที่ห้า กรณีเผา ฉีก ทำลาย ทำให้เสียหาย ซึ่งก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบแปด มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่หก กรณีที่มีการปลดป้ายหาเสียงไป มีความผิดฐานลักทรัพย์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้หากพ่อแม่พี่น้องประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถที่จะแจ้งได้ที่ทางสายด่วนเบอร์โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่าโทร หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือว่าทางสายด่วนกกตเบอร์โทร หนึ่งสี่สี่สี่ หรือสถานีตำรวจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ